จองผ้าไตรแล้วนะครับ มารับผ้าไตรได้ที่กองอำนวยการเลยนะครับ ครับขอเชิญเลยนะฮะที่ ท่านที่จองผ้าไตรนะ มารับผ้าไตรเลยครับ ท่านผู้มีใจบุญใจกุศลครับถ้าไม่ใจ ที่เราจะไปร่วมถวายพระป่า และกฐินสามัคคีประจำปี 2557 นะครับ
มาทอดกฐิน ตื่นตาตื่นใจคนเยอะ
นะครับตอนนี้ริ้วขบวนของเรา กำลังนำ ผู้ที่นะครับจิตศรัทธานะครับจองผ้าไตรพระกฐิน นำอาหารเข้ามา
ไปด้วยกันไปบน
มาร่วมกันนะครับ อยู่ในช่วงว่างๆนี้ต้องขอนะครับกล่าวขอบคุณ ทุกท่านทุกคนทุกท่านครับที่นำอาหารมาครับเปิดโรงทาน มาให้กับผู้สาธุชนนะครับแขกผู้ มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมกัน